สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องแฟนคลับหมอปลั๊กฟาร์มทุกท่านเลยค่ะ วันนี้น้องผักบุ้งนะคะ อยู่กับเสี่ยไหมเสี่ยไหมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
จะพาพ่อแม่พี่น้องนะคะ มาชมพ่อพันธุ์ควายไทย ตัวนี้เลยหน้าหล่อๆแบบนี้เขามีชื่อว่าเจ้าวันเจริญนั่นเองนะคะ เดี๋ยวให้เสี่ยไหมช่วยแนะนำลักษณะแล้วก็จุดเด่นของเจ้าวันเจริญให้แฟนคลับหมอปลั๊กฟาร์มได้ฟังสักนิดนึงค่ะ
เจ้าวันเจริญนะครับตอนนี้อายุ2 ปี 3 เดือนนะครับยังฟันน้ำนมนะครับฟันน้ำนมยังไม่หักนะครับ
ยังเป็นหนุ่มน้อยอยู่นะคะ
ยัง ครับยังเป็นเด็กอยู่นะครับตอนนี้ ผสมอยู่ที่ฟาร์มไปแล้ว7 ตัวนะครับยังไม่ได้เปิดผสมนะครับก็
อ๋อ ค่ะเป็นช่วงแบบทดลองใช่ไหมคะ
กะว่า ครับ ก็คิดว่าสิ้นเดือนนี้นะครับจะตรวจเลือดนะครับนำเข้าศูนย์นะครับเพราะว่าอยู่ที่คอกผมเป็นศูนย์รีดมาตรฐานเหมือนกันครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ
เป็นศูนย์รีดน้ำเชื้อมาตรฐาน
ตัวนี้น้องสูงอยู่ที่เท่าไหร่คะเสี่ย
ความสูงเอาไปลงทะเบียนเมื่อกี้นี้163ครับน้ำหนัก
อ๋อ
1,001 กิโล
โอ้โห เป็นหนุ่มน้อยที่มีความสูงอยู่ที่ 163 เซนติเมตรนะคะ
ครับ
ความสูงดีน้ำหนักดี โครงสร้างดีแบบนี้เลย หล่อๆแบบนี้นะคะ ใครสนใจในส่วนของน้ำเชื้อ ก็สามารถติดต่อมาที่หมอปลั๊กฟาร์มของเราได้เลยนะคะ
ได้ครับ
สอบถามข้อมูลก่อนได้เลย
กะว่าสิ้นเดือนนี้ก็รีดน้ำเชื้อได้แล้วครับ แล้วก็
สามารถรีดน้ำเชื้อได้แล้ว
จะจำหน่ายให้พี่น้องในราคาเกษตรกรนะครับคือชุดละ 3,000 ตัวนี้
ค่ะ มีโปรโมชั่นให้เราด้วยราคา
ครับ
พี่น้องเกษตรกรรับรองเลยว่าได้ไปในราคาคุ้มค่าแน่นอนนะคะ
ครับ
ใครที่สนใจก็สอบถามเข้ามาที่หมอปลั๊กฟาร์มของเราได้เลย
ครับ
เรามีบริการจัดส่งให้ทั่วประเทศด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณ
ครับ วันเจริญนี่ได้แชมป์มา2 สนามนะครับจากสุรินทร์แล้วก็จากชัยภูมิ
อ๋อค่ะแชมป์2สนามการันตีแชมป์2สนามเลยที่จังหวัดสุรินทร์แล้วก็จังหวัดชัยภูมิด้วยนะคะใครที่สนใจนะคะก็สอบถามเข้ามาได้เลยสำหรับวันนี้ขอบคุณเสี่ยไหมมากๆเลยค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ ครับครับครับ